หนักสุดในชีวิตแต้วณฐพรกับนาทีหลั่งน้ำตา ชีวิตพลิกทำอะไรก็โดนแซะ จากนางเอกภาพลักษณ์ดีไม่มีข่าวฉาว ใครๆก็ชม ใครๆก็รัก อยู่ดีๆวันหนึ่ง แต้วณฐพรเตมีรัก กลับมาอยู่ในจุดที่ทำอะไรนิดหน่อยก็โดนดราม่า โดนคอมเมนต์เหน็บแนมจิกกัดในโซเชียลมีเดีย จนเจ้าตัวออกปากว่าเหมือนชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ นอกจากพยายามทำความเข้าใจ โดยสาวแต้วเปิดใจเรื่องนี้กับรายการ WOODYFM โดยสาวแต้วได้บอกว่าทำอะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมด อะไรที่เราผิดเราก็ยอมรับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ได้ฉายาว่าเป็นคนที่ไม่มีข่าวด้วย แล้วอยู่ดีๆมันก็มีอะไรไม่รู้มาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย ทำอะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมดแต่ทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปในโซเชียลมีเดีย มันคือการที่เราใส่และกดโพสต์ของเราเอง เราก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็ยอมรับกับทุกสิ่งที่ตามมา ยอมรับเลยตั้งแต่วันแรก มันอาจจะมีคำพูดที่บางคนรู้สึกว่าเจ็บจังเลย แต่แต้วเข้าใจว่าเขาไม่ได้รู้จักแต้วในทุกมิติ เพราะฉะนั้นไม่ผิดที่เขาจะมองเห็นบางมุมแล้วตัดสินใจเราไปเลย เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร คนรอบข้างเราแม่พี่เข้าใจก็โอเคแล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วสาวแต้วยังเล่าถึงหลายเรื่องในชีวิตที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ ทั้งเรื่องราวความรักที่ใครๆก็บอกว่าแต้วคลั่งรักมาก หรือแม้แต่อาการป่วยโรคแพนิคที่ไม่มีใครรู้เลย และเหตุการณ์หนักสุดในชีวิตกับการสูญเสียคุณพ่อไป อย่างไม่มีวันกลับที่ทำให้สาวแต้วเข้มแข็งขึ้น โดยสาวแต้วณฐพรถึงกลับต้องหลั่งน้ำตา ซึ่งแต้วเผยว่าทุกวันนี้ยังคุยกับคุณพ่อและชงกาแฟให้ท่านทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ